เอาจ้ามาเด้อกินตำบักฮงมื้อนี้อยู่เฮียนผู้เดียว ต้มจืดต้มให้คุณนายแม่เจ้าของก็สิกินน้ำหิวข้าวแห้งพี่น้องจ้า เที่ยงแล้วมื้อเช้ากินขนมปังครึ่งแผ่น แซ่บ สวัสดีบ่แม่แซ่บแซ่บ อันนี้มีเห็ดพร้อม
บ่
ถ้ากินมื้อแลงเนาะ แซ่บพี่น้องต้มจืด ใส่ดอกผักกาดใส่ต้นหอม ใส่แครอท ใส่วุ้นเส้น บานนี่กำลังต้มๆอยู่ ลูกค้าที่เพิ่นเคยซื้อกาแฟเพิ่นเฮ็ดเห็ดขายไหมคะ เสียงเคาะเปลือกไข่
จะบาทเหรอ
เพิ่นไปละเพิ่นเฮ็ดเห็ดขาย เพิ่นเอามาขายให้ถุงละ50 บาทเห็ดนางฟ้ากับเห็ดนางรม เอาฉีกใส่กันอีกหวานพี่น้องแซ่บหลายมามามา หิว Yai ต้อยหิวข้าวจนโตสั่น แต่ละมื้อแต่ละเดย์ พุดะมือสั่น พี่น้องจ้า ฮะ ตำบักหุ่งแซ่บจ้ะ คุณนายแม่กินบ่ได้ค่ะเผ็ดๆเลย ใส่มือนี่ล่ะหิวแห้งพี่น้องเอ้ย
ยังห่อนนั้นเท่าแก่
ใส่
นี่
ต้มจืดให้เพิ่นกินจนเมื่อแล้วยังว่าฮ้อนอยู่พะนะ อากาศร้อนยามมื้อเช้าหนาว แซ่บ แมงวี ข้าวเว้น ข้าวเว้นกับข้าวเช้า
เขายัง
ข้าวมันสั้นพี่น้อง แซ่บนะแม่ต้มจืดเนาะ เอากระดาษทิชชู่ออกมา วันนี้อากาศร้อนครับ ยามมื้อเช้าอากาศดี15-16 องศา ตำบักหุ่งฟ้าวๆ หิวแฮง คือสิเป็นลม ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ หิวต้องกินสูตรนี่แหละ มันจังสะใจ
นี่ มาแต่เช้ามันเอียง
คุณวัน คนที่ตุ๊กตาไปเล่นยิมนำ ไปเทรนยิมนำ สวยมาก มันปลุกสี
บ้านคือบ่หาของสู่เขากิน หาก่อนมันซื้อมากินจนมืดก็บอกเมีย
มีต่างคนต่างมีธุระ กินกาแฟกินน้ำแล้วก็ เลิศมากพี่น้องจ๋า
มันซื้อแนวมากินพร้อมเลย
ไอ้ปุ๊กมันบอก
บ่ อีเห็นนี่
มันแค่มาเยี่ยมซื่อ ต้มจืดแซ่บ
มาจะเว้นจนมาค่ำจนมามืดจังเนี่ย
นี่ก็สิมีธุระวันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่กันหลอนมาหาก่อน
เห็ดนางฟ้า
แล้วมากินกันมันแซ่บ
กินหยังก็แซ่บพี่น้องหิว ข้าวปุ้นนี่เหลือแต่มื้อวานนี่ Yaiต้อยเวฟ
ปล่อยบอกมา
ขออภัยในความจวดจ้านนะคะ กินแบบนี้มันจังสะใจ
กูสิถามหาเสียงอาดบ่ได้ก็บ่เป็นตาถาม
ไผเกาะ
ถามอีกู ถามหาพ่อมันซั่นดอก
เรายังอยู่ติ
ยังตัวเนาะ
ตายแต่แม่คอง
ตายแต่คอง
พี่น้องจ๋าแซ่บหลาย กินแบบจวดจาดฟาดบึ้ม ให้ต่อยลาไปก่อน พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สิซดต่อ จวดต่อผู้เดียว นี่อยู่เฮียนผู้เดียว <laughs> เลิศ อ่ะ คำหนึ่ง